โอ้โห เห็นเพื่อนๆชาวค่ายเยาวชนปตทรักทะเลไทย พร้อมไปกู้ภัยปะการังฟอกขาวกันขนาดนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าใต้ท้องทะเลมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่เห็นชัดก็คือเริ่มจะเกิดเยอะมาก แล้วก็มันดูไม่ค่อยสดใสน่ากลัวน่ากลัวซะส่วนใหญ่ ทำให้ทะเลเนี่ยมันไม่ค่อยมีชีวิตชีวา
ค่ะก็จากที่เห็นนะคะก็รู้สึกว่าปะการังเนี่ยเริ่มเกิดการฟอกขาวแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็มีสาหร่าย บางชิ้นเหมือนกับหลุดมาจาก ทรายอะค่ะลอยอยู่ค่ะ
เมื่อเช้าที่น้องๆไปดูปะการังนะคะ บริเวณนั้นเนี่ยปะการังก็เริ่มที่จะเสื่อมโทรมลงไปพอสมควรนะคะ จากการที่เห็นมีตะกอนเนี่ยปกคลุมอยู่บนปะการังเนี่ยมาก ตอนนี้อย่างที่เราทราบกันมีปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะโลกร้อนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะช่วยปะการังได้ แต่เป็นทางอ้อม แต่ทางอ้อมก็มีส่วนสำคัญก็คือการที่จะลดนะคะแก๊สเรือนกระจกอย่างเช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก ลดการใช้กล่องโฟม
ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกัน อนุรักษ์ปะการัง ไม่ทำลาย ขอขอบคุณปตท.ที่ให้โอกาสดีๆอย่างนี้กับพวกหนูและเพื่อนๆ
ค่ะ ก็มาค่ายนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองเข้าค่ายครั้งนี้ค่ะ ได้สัมผัสถึงทะเลให้ได้ความรู้เกี่ยวกับปะการังฟอกขาวแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับท้องทะเลค่ะ ขอขอบคุณปตทนะคะ ที่จัดค่ายเยาวชนรักทะเลไทยเป็นครั้งที่หกค่ะ
สำหรับการมาค่ายครั้งนี้ก็ได้ทำครบทุกกระบวนการตั้งแต่ริเริ่มคิดลงมือปฏิบัติทำกิจกรรมทุกอย่างสนุกได้รับความรู้เป็นค่ายที่มีสาระจริงๆค่ะขอบคุณปตทนะคะที่ว่าได้สร้างค่ายที่ดีๆอย่างนี้ค่ะ